สวัสดีครับช่างเลิศ
สวัสดีครับ
ไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะ
นานแล้วไม่ได้เจอกัน
โอ้ ถึงเดือนไหม
โอ้เดือนแล้ว
<laughs> นายรถผมอยู่ไหน
นู่นอยู่ข้างในพ่นสีอยู่
ฮะ
พ่นสีอยู่ข้างในอยู่
สีอะไร
อ้าว
โอ
สีอะไรสีของรถตัวเนาะ
้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ โอ้ สวัสดีครับช่างแบงค์ เอาพ้นแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
เอาอู้สีจริงแล้วเหรอ
ใช่แล้วค่ะ
ตายแล้ว พี่ <laughs> กี่รอบแล้วเนี่ย ฮะ
ต้องรับครับเรื่องอีกรอบหนึ่ง
ฮะ
เหลืออีกรอบนึง
เรื่องอีกรอบหนึ่งครับ
เรียกอีกรอบหนึ่งเหรอ เวลาอยู่กับเมียกี่รอบครับ
ตามรับครับ หยุดค่ำ ไม่ได้ไม่ถึงตัว
เนี่ย เฮ้ยนี่
วันตามรับเออ
มันจะใกล้นี่แล้ววาเลนไทน์
ใช่วาเลนไทน์
เตรียมตัวเลย <laughs> ก็ว่าวาเลนไทน์นี่
นั่นเลิกหัวเราะ
ก่อนจะมีกิจกรรมก็ให้แบบไปตรวจก่อนนะ เขาเรียกอะไรนะตรวจอะไรนะ ตรวจโควิดอ่ะ <laughs> โอ้คุยหยอกคุยหยอกครับโอ้นี่ ไม่ได้มาดูนานเลยครับ
ว่าไปไหน
อันนี้ก็ไหนช่างคัดมายัง
ยังครับผมเดี๋ยวเราให้แกมาเพ้นผมก็จะถามอยู่ว่า
โอ้
จะเพ้นแบบไหนบ้างอะไร
อันนี้เพนก็เป็นชื่อผมแหละตรงเนี้ย YouTube รถดั้มซิ่งดินด่วน Dump Truck
แล้วข้างหน้านู่นน่ะ
ไอ้นู่นผมยังไม่ได้คิดเลยนั่นไอ้บนจงอางอ่ะเอาอะไรดี
นอกในนะ
ครับ
นอกในไม่เป็นไรพ่นข้าวเคลือบไว้ก่อนได้
นั่นเป็นไรตรงนี้ก็ เป็นชื่อผม อันนี้เอาสีจริงไปก่อนเนาะ
ใช่ผมพ่นข้าวไว้ไงเดี๋ยวจะเคลือบเดี๋ยวเวลาแกเอาติ๊กเกอร์มาแกจะปูติ๊กเกอร์ไง
เดี๋ยวอีกรอบหนึ่ง มัน คล้ายสีหัวเลยไหม
คล้ายๆครับ
คล้ายๆเลยเนาะ
มันก็ใกล้เคียงด้วย
อันนั้นหัวขัดย้ายผมเลยเด้อ ช่างได้ขัดไหม
ครับ
ฮะ
อะไรนะครับพี่
หัวขัดยาให้ผมหน่อยให้มันเงาอ่ะ
ครับครับ
หรือว่ามันเคลือบแลกเกอร์ทับได้ไหม
ไม่ได้ครับพี่
ไม่ได้เหรอ เราขัดออกแล้วเคลือบไม่ได้เหรอ
ขัดเอาดีกว่าง่ายกว่า
ฮะ
ขัดเอาง่ายกว่าครับ
อ๋อแบบว่าขัดยาเอาง่ายกว่า
ครับ
อ๋อ อันนี้โอ้ เชื่อม หนากว่าเดิมมั้ยเนี่ย ข้างในได้ทำให้ผมหรือเปล่าไอ้สโลปอ่ะโอ้ช่างไม่ได้ทำให้ ช่าง อันนี้ตรงนี้คาดขาวให้ผมหน่อยเด้อ
ฮะ
คาดขาว ตรงนี้กับตรงเนี้ย
อ้าว
ผ่านแล้ว
คนที่จริงไปแล้วพี่
ทันไหม
ว่าสีมัน
ไม่ก็เราพ่นขาวทับเลยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
อุ้ย
มันจะออกแป่ง แล้วก็เนี่ย
มันจะเด่นแบบว่าพี่มันจะแปลกๆเปล่า
เออ
ผมอยากให้มันคาดขาวเหมือนหัว ได้ไหมได้ไหม
เพราะว่ามันจะเอาขาวไปใส่มันก็กระจายก็ต้องปิดอีก
หืม
ปิดรอบเลย
เหรอ
ครับเข้า
ได้ไหมช่าง
ไม่เป็นไรพี่แปะเลทตรงไหนมึงอะ
ฮะ
แปะเลทนี่
ใช่
แปะนี่
ใช่
ไม่ต้องครับ
บอกไม่ต้องคาดเหรอ
สวยกว่า
อ๋อ
นะครับปุ๊บสี่จริงมีหน่อยเดียวเองไหม
เหรอ อ๋อได้ได้ได้
ใช่ไหม
แปะเลดคาดแล้วเนาะ
ใช่ไหม พี่วิ่งเลทมานี่ใช่ไหม
อืม
แล้วมีเป้า
เออ
พี่แปะนี่จริงมีหน่อยเดียวเอง
โอเคได้ได้ได้
ใช่ไหม
ครับ
อย่างฝ้าหายอะผม มันจะเพ้นมาจากข้างล่างนี่เลยเนาะ มันต้องดึงมาจากข้างล่างนี่เลย เนี่ย
ครับ
มันจะเพ้นชื่อพี่มันจะลงมานี่เลย
ใช่
มันจะลงมาข้างล่างนี่แหละ ใช่ไหมมันจะลงมาข้างล่างนี่เลย
ครับ ได้ได้ครับ
โอเค
โดเหยียบแรงแน่นอนเลยอ่ะ โดอีลูกสุดค้างอ่ะ ไอ้โดเหยียบเบรกแรงลูกสุดออกมาค้างรอบเลย
อันนี้ยังไม่เคลือบแลกเกอร์ครับ มันไม่ใช่แดงนะครับมันออกชมพูอ่ะออกบานเย็นอ่ะ จะพ่นยังช่าง
จะพ่นอย่างช่าง
ให้พี่เขาถ่ายก่อนเลย
เอาพ่นเลย ผมก็จะถ่าย
จะอยู่ไม่ได้นะที่ไหนอ่ะ
ฮะ
จะอยู่ไม่ได้อะดิ
มันจะโดนกล้องเลย
เหรอ มันอยู่ไม่ได้เลยเหรอ เอาลุยเลยครับ อยู่ไม่ได้ก็ต้องอยู่แหละ ไม่รู้จะออกมายังไงชมพูแปะเลดนะครับ มันเหมือนแดงๆเลยอ่ะ
ว่ายน้ำนี้
ไม่ไหวอะเป็นช่างสี อันตราย เอาระหว่างรอช่างแบงค์พ่นสีมาดูคันนี้หน่อยครับ น่าจะรถลูกค้า สิงห์บุรีหรือเปล่าคันนี้ โอ้เลด น่าจะใช่นะน่าจะของลูกค้าสิงห์บุรีครับ โอ้โห คุ้งเลยครับ เจล 8C ครับคันนี้ ชุดเลดนอก นี่ นอก โอ้แหนบแทบไม่ต้องเสริมอะแหนบหลังอะ เอ๊ของผมไม่รู้เขาใส่ประกับให้ไหม เดี๋ยวต้องไปดู เลด แท้ไหมเนี่ย เรือเป็นเหล็กชุบหรือเปล่า เข้าไปได้หรือยังเนาะ เข้าได้ยังช่าง โอ้ทำให้แล้วประกับนี่ จุดเดียวก็น่าจะอยู่แล้วมั้งเนาะ รุดสาแรกอีกรัดสาแรกอีกก็ น่าจะแน่นหนาอยู่ ว้า ไม่ไหวไม่ไหว ฝาข้าง50เหมือนจะ55เลย ดูเหมือนสูงนะ ช่างทัดไปไหนอ่ะ
อยู่ไหนตรงนี้
อันนี้แปะเลทครับไม่ต้องเน้นเท่าไหร่ แต่เน้นก็ได้ครับไม่เป็นไร เสร็จยังนี่ ยัง ฝาข้างยัง
เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราเคลือบให้มันซี่มันให้เลย
ว้าย ไม่ไหว เหม็นมาก เป็นไง
ใกล้เคียง
ใกล้เคียง
เดี๋ยวเวลาใส่ลุงใส่เลขเข้าไปมันก็ดูกลมกลืนแล้ว ข้างหน้าให้เพ้นอะไรนะ
ผมยังคิดไม่ออกเลย
อ๋อไม่เป็นไรผมจะเคลือบไปให้
โอเค
ถ้าพี่บอกผมมาผมจะให้เขาอันนี้มาเอาแบบ
เดี๋ยวไปคิดก่อน เดี๋ยวส่งให้แกในแชท เพราะมีเฟซแกอยู่ เอาละครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีนะครับ
เนี่ยนะ มันเป็นแค่ที่พอ
รอเคลือบแลกเกอร์ครับ
อาจารย์เขาเป็นเฉยๆได้นะเพราะอาจารย์สั่งแก